สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายกวิทย์ เวคาวายานนท์ รหัสนักศึกษา 57126611117 ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสถาพร จันทรัพย์ รหัสนักศึกษา 57126611076 ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนาย Panithan Boonyathada รหัสนักศึกษา 57126611095 วันนี้พวกผมมาจากโครงงานดนตรีสวนสุนันทานะครับ ก็จะพามาดูว่าในชั้น 5 เอกดนตรีของเรามีอะไรกันบ้างนะครับ มีห้องไหนบ้าง
เป็นตู้แอมสำหรับใช้ต่อเปียโนแล้วก็ใช้ต่อไมค์นะครับ นี่ก็เป็นตู้แอมกีตาร์ไฟฟ้า นี่เป็นกลองชุด นี่เป็นตู้แอมเบสนะครับ นี่ก็เป็นตู้แอมไฟกีตาร์ไฟฟ้าอีก ตู้หนึ่ง ครับ ห้องก็จะมีประมาณนี้ครับ มี stand โน้ต ครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นห้องเก็บเครื่องดนตรีนะครับ ของชั้น 5เอกดนตรี แต่ตอนนี้เขากำลังขนของลงไปสอบหน้าตึกกันก็มีประมาณนี้ครับ
มีกอง เยอะไปหมดเลยครับ เก็บไว้หมด ตอนนี้เขาลงไปข้างล่างหมดแล้วครับ
ต่อไปห้องดนตรีไทย
ครับวันนี้นะครับเขาก็กำลังจะเตรียมของไปสอบ รวมวงที่ปี 3นะครับ นี่เป็นห้อง ทฤษฎีดนตรีหนึ่งหรือที่เอกดนตรีเรียกว่าห้องเกมนะครับ ก็ภายในห้องก็ มี
มีเปียโนหนึ่งตัวนะ
กีตาร์คลาสสิก
นี่ครับกีตาร์คลาสสิกนะครับแล้วก็พวกกลอง
เดี๋ยวจะลกๆไปนิดนึง
เก็บของครับ มีเปียโน นะครับ
มีไฟด้วย
เอาไว้เรียนทฤษฎีนะครับ กับเรียน ear training มีแกรนด์เปียโนตัวใหญ่ๆ ก็มีเปียโนตัวเล็ก
แล้วก็มีคอม
ก็ มีประมาณนี้ครับ